Kimetsu no Yaiba ผลงานแนวพีเรียดย้อนยุค ที่เรียกว่ามาแรงที่สุดในพศนี้ ไม่ว่าจะกระแสนิยมจากแฟนคลับ หรือยอดขายมังงะที่แซง Attack on Titan แล้วยังล้ม My Hero Academia ผลงานรุ่นพี่จากค่ายยักษ์ใหญ่อย่างจำด้วยยอดขายที่มากถึง 351,921 เล่ม นี่ยังไม่ได้พูดถึงยอดขายแผ่นในซีซั่นสปริง ก็ทำให้เรื่องนี้ยืนหนึ่งอยู่หัวตารางได้แล้ว แล้วที่สำคัญมันก็ยังเป็นแค่เนื้อเรื่องในส่วนของครึ่งแรกเท่านั้น แล้วที่ว้าวมากกว่านั้น เมื่อไม่นานมานี้เอง เพลงเปิดของ Kimetsu no Yaiba เพิ่งจะมียอดดาวน์โหลดทะลุ 300,000 ดาวน์โหลด แล้วก็ได้รับรางวัล Platinum Disc อีกด้วย ฟังแค่นี้ก็น่าจะบ่งบอกได้แล้วว่า ปีนี้เป็นปีของ Kimetsu no Yaiba จริงๆ แล้วคงไม่มีอะไรจะหยุดยั้งความแรงในครั้งนี้ได้อีกแล้ว เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านี้ คงต้องยกความดีความชอบและเครดิตให้แก่ Ufotable สตูดิโอที่เคยทำซีรีส์ Fate ให้กลายเป็นแฟรนไชส์ที่ดังไปทั่วทุกมุมโลก แล้วปี 2019 สตูดิโอนี้ก็ทำให้ Kimetsu no Yaiba กลายเป็นผลงานที่ทุกคนต่างต้องพูดถึง จากมังงะที่มีแววว่าจะโดนตัดจบ กลายมาเป็นท็อปได้ในเวลาอันสั้น จากผลงานที่ยอดขายไม่กระเตื้อง ก็กลายมาเป็นฮิตติดชาร์ตที่ทุกคนต่างต้องถามหา สิ่งเหล่านี้คงจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มี Ufotable และแน่นอนว่าพวกเขาเองก็ไม่หยุดกระแสที่มาแรงขนาดนี้ ให้เลือนหายไปกับกาลเวลา เพราะหลังจากที่เรื่องราวในซีรีส์เดินทางมาถึงตอนจบ ก็มีการประกาศต่อทันทีว่าจะมีอนิเมะฉบับ movie ที่จะเป็นเนื้อหาภาคต่อจากอนิเมะ โดยจะเป็นบทรถไฟปีศาจ อย่างไรก็ตามณตอนนี้ก็ยังไม่มีการประกาศถึงวันฉาย แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นในปีหน้าปีนี้หรือว่าตอนไหน แต่ที่ยืนยันแน่ชัดคือ The Movie ภาคใหม่นี้ จะเป็นเนื้อหาที่ต่อจากอนิเมะทีวีซีรีส์เราก็ต้องมารอดูและฟังประกาศกันอีกทีว่า The Movie สุดร้อนแรงนี้จะมีผลงานออกมาตอนไหน ไว้มีความคืบหน้าจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกที